ไป ไป มึงเห็นอย่างอยู่นี่นี่ อยู่กูเห็นอย่างมึงซอยอย่างจะน้อยนะวะ อยู่หลังบ้านกูไหมต้นกล้วยใบตองหาย
เกิดเหตุอะไรกันขึ้นผมกำลังกินข้าวอยู่เลย
คือพี่ขอพี่ขออนุญาตใช้ภรรยาน้องขึ้นมา
เรามาไม่ทันเธออ่ะ
แหมสีอีกซอยอีนักสอมใจ
อ้าว
ไอ้ตึง
ตบมุกตบมุก
แหมสีอีกซอยเวลาคุยนุกไปคุยอีกแบบคุยโอ๊ยคุยแบบนั้น
อ้าว
ไอ้ตึง ไม่ต้องสนใจเพื่อน ถ้าเขาไม่รักเรา มึงก็ไม่ต้องรักหรอก อีนางสองใจ เวลา <laughs> ใช้อิกซะอ้อย
เขาจะเขาเขาเลือกใครทั้งสามเนี่ย
เอาเลือกมึงคนเดียว
อ๋อวีอาร์ซุงซอยตัน
แหม เลือกออฟเลือกออฟมึงตอบย้ำ
ใช่ เฮ้ย
นก รักออฟคนเดียว ซึ่งไม่แลเหลียวนุกปาย ถึงใครจะว่าช่างหัวมัน แต่จะบอกที่สำคัญ เธอทิ้งเพชรในโต๊ะอมมา
เอ็งจะไปรู้อะไร
ผัวมันผัวมัน
ฉันนี่แหละเปล่งประกาย ดังสุภาษิตไทยผ้าขี้ริ้วห่อ
มันเอาผัวมันออกมาว่ะ
ทอง
ตัวข้านี้สู้มันไม่ได้ข้าต้องใช้ไม้ตายเด็ดให้เพื่อนข้าสู้ซะแล้ว
เอิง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  <laughs> ข้าก็มีสุภาษิตไทย ดังเขาว่า ขี่ช้างจับตั๊กแตน
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดก็ไม่มิด
นี่เจ้า อย่ามาบุลี นี่เขาเรียกว่า
คนหุ่นดีมันต้องชมแฟนมันแน่นอนเชื่อเถอะชมแฟนมาแน่นอน
สุภาษิตไทยแบบชมคนมันว่าไงวะ ดินพอกไม่ใช่ นี่เขาเรียกว่า
ดินพอกทางหมู พวกท่านที่ดูอยู่ข้างล่าง กับ เอฟ ซี ที่อยู่ใน stream live อาจจะมีหลายความคิด เห็น ว่าพวกข้าบุรีแม่นกหรือไง จริงๆแล้วไม่ได้บุรี พวกข้าแค่ยออกเสียดสีนิดหน่อยจะเป็นไร
เตรงเตงเตงเตรง
เตรกเตรกเข้าไปเข้าไปเข้าไปรับเข้าไปรับเข้าไปอ่ะไปเลยไม่ไม่ไม่กูมา
เอ้า
เสด็จพ่อเสด็จแม่ครับ เสด็จพ่อเสด็จแม่
เฮ้ย
อะไรนะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่
เฮ้ย
หายแล้ว ใครพ่อใครแม่ชู
คนนี้แล้วก็คนนี้
ไม่น่าเชื่อ
ตาลงไปอย่างเยอะ
นี่เป็นลูกเจ้าหรือ
โดนได้ทีนะ
เฮ้ย ไอ้เจิด
ไหนไหนไหน
ไอ้ท่านเจิดไม่น่าเชื่อเลย ว่ามันจะมีลูกหัวปีท้ายปีขนาดนี้
อ้าว
เจ้าไม่เคยดูวรรณคดีหรือไง
เสด็จลู ก
ที่มันอยู่ในถ้ำน่ะ อันนี้คือ พระอภัยมณี
กุมารทอง
ได้หลงรัก นางยักษ์
เฮ้ย
อันทุรัต
ถ้านางยักษ์
อ่ะ
นี่ก็คงจะเป็นสุด สุด
สุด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 แสนจะทนแล้วนะลูกเอ้ย
สุด
สุดสาคร สุดสาครใช่ไหมเอ่ย
แม่
สมุทรสาครอะไร ของ
ยังเรียนไม่ถึง
ยังเรียนไม่ถึง ไม่น่าเชื่อเลยทุกคน เป็นนางเอ้ย นี่มีลูกจนขนาดนี้แล้วไม่น่าเชื่อ อีกแฝดอีกสองคนยังอยู่ในท้องยังไม่ออกเลย
ข้าก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน ว่าข้าจะค้นพบ สัตว์ประหลาดที่อยู่ในป่าแห่งนี้
สัตว์ประหลาดข้ากลัวสัตว์ประหลาดยิ่งนัก
ท่านสองคนรู้ไหม ว่าฉันทำใจยากจริงๆ
นี่ลูกสาวของท่านหรือ
ใช่แล้ว
โอ้โหไอ้
นี่คือลูกของใครกันแน่
ถึงมึงให้กูตอบ โอ้ย
อ่ะ
ไงวะ นี่ลูกของใคร
กันแน่หรือ
เอา
ลูกใครหรือ
เจ้าลองชี้ดูดีๆ
ลูกคุณนั่นแหละ
อ่า
เจ้าลองชี้ดูดีๆว่าคนไหนพ่อคนไหนแม่ของเจ้า
ก็นี่แหละค่ะก็นี่
โอ้โหดูดูมีความสุขมากเลย
ขอพูดอะไรสักหน่อยได้ไหมสุดสาคร
ได้
อ่า
มึงบอกกับสุดสาครดู มันก็เล่นได้เบิร์ดแท้
สุดสาครลูก
สุดสาคร เจ้า ลองไปเต้นท่ามาจ้าทิ้งจ้าให้ข้าดูได้หรือไม
เออจ้าจริง่จ้าอาเต้นเลย
เจ้า
ขอให้ครอบครัวนี้จงเข้าไป เพราะว่าเพลงของพี่ๆจะถูกตัดหมดแล้ว
เข้าไปที่ใด
รับไปสิไปสิ ไปงี้ดิโชว์อยู่ตรงนี้ลูก ไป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 
ณบัดนี้
โอ้ยเข้าไปเถอะ อย่าออกมาอีกนะ ผัวกับลูกแม่นกเอ๋ย โอ้ยกูเมื่อย